สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องมื้อนี้ตลาดคึกคักมีแต่ควายงามพี่น้องมื้อนี้เนาะก็ฝากให้พี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในก่อนชมมื้อนี้สิได้พาชมราคาควายว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องมื้อเนาะก็ คอยติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่พี่น้องนะพี่น้องเนาะแล้วก็คอมเมนต์กันมาแหน่เป็นจังไดราคามื้อนี้พี่น้อง พอใจจังไดก็ทักทายกันมาหม่องใดอยากให้บ้านสมหวัง ชาแนลเฮาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาก็ ทักทายกันมาแนะนำเสนอแนะบ้านสมหวังชาแนลก็สิ ปรับปรุงตามข้อเสนอแนะทุกข้อแหละพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์กันมาเนาะพี่น้องเนาะทักทายไปยังแฟนคลับแฟนเพจทางสปป.ลาวพี่น้อง รับชมแล้วก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องเป็นจังไดราคางัวราคาควายบ้านเฮากับ ทางไทยเฮาเป็นจังไดก็ทักทาย บอกกล่าวกันมาได้พี่น้องเนาะ ไปสิไปเปิดคลิปกับควายงามทางบ้าน ดอนเผิงสีเชียงใหม่พี่น้องเพิ่นได้ควายงามมามื้อนี้ มาเบิ่งแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องสูงเท่าใดคือนี่
140ครับ
140แม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งต้นโต140ด้วยความสูงเพิ่นยาวอาลาดแม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้องพูดอ่ะ อุ้ย ใหญ่ยาวงามพี่น้องต้นโตดีดี ท้องบ่ฮึ ยังเนาะบ่รับประกันวงเขาดีพี่น้องสูงใหญ่ยาวงามต้นโตดีครับเพิ่นบ่ประกันท้องเพิ่นเปิดเท่าใด
65,000ครับ
65 65เพิ่นเปิดไว้ในราคาที่แม่พันธุ์บักใหญ่เด้พี่น้องคุณน่ะต้นโตสุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องเพิ่นมาจาก ทาง ดอนเพิงพุ่นบ่
ครับ
สีเมืองใหม่พุ่นเนาะอุ้ยพี่น้อง65เด้ราคาควายใหญ่นี่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดเพิ่นมาน้ำห้อยซ่าพุ่นล่ะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ย
080
080
470
470
5974
5974เปิดชิปกับควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่บักใหญ่พี่น้องแต่ว่าเอาไปรุ่นเอาทองบ่ทองแต่ว่าคันบ่ทันทองเอาไปใส่พอดังๆพอบักใหญ่ได้เนาะมันควายใหญ่แล้วพี่น้องสุดยอดสุดยอดอ่ะ โอเคขอบคุณหลายๆมัน มาหาหอยซ่า หลักทายก่อนเด้ <laughs> หลักทายคนรอก่อนอุ้ยมาเบิ่งควายเพิ่นพี่น้องใหญ่ยาวงามอันเขาได้มาแต่ไสขึ้นมาโพดเนี่ย
ครับผม
เอาไปประกวดเป็นอย่างสายเขาโอ้ยสุดยอดสุดยอดแม่บักใหญ่สูงเท่าไหร่เพิ่นวัดมึงหันนี่
138 39นี่
138บวก139บุ้ยพี่น้องใหญ่ยาวงามท้องบ่บัดนี้
ท้องครับ
ท้องพร้อมนี่พี่น้องประกันพร้อมเรียบร้อยบุ้ยใส่พอได้ไหวหอยซ่า พอคุ้มฝูงเนาะแต่ว่าใหญ่อีหลีพี่น้องอุ้ยควายเพิ่นใหญ่อีหลีเด้พี่น้องหน้าตาตนโตสุดยอดเลยบักพร้าวกว้างคักพี่น้องเบิ่งเอาเล็บแข้งขาดีเบิดเปิดเท่าไหร่
65,000ครับ
65เนี่ยราคาพี่น้อง65คือพอฟังดิพี่น้องพอต่อรองเฮงมันใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดา อยากไปเบิ่งกลมันอยู่ขออนุญาตทางนี้เนี่ย
ครับผม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งรอบตัวควายหอยซ่างามนี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพูดอ่ะอุ้ยใหญ่งามแข้งขาดีดีพี่น้อง สุดยอดสุดยอดท้องแล้ว65ราคาคือพอต่อรองเอาขออนุญาตเบอร์โทร
094 ครับ
094
352
352
7230
7230หอยซ่าบันดอนเพิงสีเมืองใหม่โบราณธานีได้แม่บักไงมาฝากพี่ตอนน้องทองแล้วดิพี่น้อง65ราคาต่อรองได้จักน้อยเนาะอย่าต่อหลายเห็นใจแน่ โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม คณะไปเซเบิร์ด
คุณกระจายกันอยู่
กระจายกันอยู่สั่นโอเค อันทั้งหลังรอๆนี่คุณผู้ใดนี่
คุณครับเขาคนเขา
โอ้บ่
ใส่ดอก
กล้วยแม่ม่วนคู่น่ะข่อยแสนสองม่วนนี่มาขาย
โอ้ย ห้อยเวนิดมันแล้วบ่ <laughs> เพิ่นคือสิฉีด <laughs>
ได้ขึ้นตัวนึง
ฉีดใกล้ๆนะฉีดเขาให้เพิ่นเนี่ย <laughs> โอ้ขายลูกออกแล้ว
ขายลูกมันออก เขาอยากได้แต่จี้มันเฮ็ดจังไดเอา
โอ้อันนั้นลูก
อันนี้หลานมัน
โอ้หลานมัน
ลูกมันขายแล้วครับ
ลูกบุญธรรมลูกขายแล้ว
ครับ
มาเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องปาดวงเขางามพี่น้องหน้าตาตนโตแข้งขาเงาอาดลาดพี่น้องควายเพิ่นสูง130เท่าไหร่
37ครับ
137เบิ่งที่ละพี่น้องเบ้ยบักใหญ่ของหอยเวนิดได้มามื้อนี้พี่น้องเพิ่นมาตั้งหมู่บ้านนี่ตัว <laughs> เห็นเพิ่น
โอ้ยมันมาเมื่อเช้านี้
เพิ่นมาแต่บ้าน บ่แม่นเห็นกันแล้วเห็นกัน
แฝดผมบอก
โอ้ยคู่แฝดคู่แฝด
แล้ว คู่แฝดบ่เปิดเท่าไหร่หอยเวนิดบาทนี่
ครับ
ตัวเดียวนี่บ่ครับ
ตัวเดียว
38,000 ครับ
200,000
38พี่น้อง38แม่บักใหญ่พี่น้องของหอยเวนิดถึกๆเนาะ
ถือครับ เอาท่านกับท่าน
38พอต่อรองได้มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งแม่สาวน้อยบ่นี่
แม่นครับ
แม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่หอยเวนิด
ตัวนี้25,000ครับ
25บุ้ยแข้งขาตนโต อุ้ยพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้พ่อเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องพ่อต่อรอง 25,000 ตนโตดีดีพี่น้องหางงามควายหางงามตนโตดีซ้ายดังซ้ายพัฒนาแล้วพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าลูกมีเรามีก่อควายเรางามพี่น้องสูง120กว่าประมาณ25ราคา 38เนาะแม่บักใหญ่38อันนี้25พอต่อรองทั้งสองตัวเลยพี่น้องเอาไปใส่กัน เขาสิว่าลูกได้นี่
แม่
<laughs> เอาหลานซะเนาะเป็นหลานมันเพิ่นว่า
เอาหลาน ความจริง
เอาไปใส่กันได้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
093
093
329
329
3601ครับ
3601ห้อยเวนิตการพืชผลบุราชธานี
การครับฮักแพงแบ่งปัน
ได้มา แม่กับหลาน
ครับ
<laughs> ป้ากับหลานซะเนาะ38 25แต่ว่า25พอต่อรองแห้งพี่น้องเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้ เป็นตาต่อรองของเพิ่นอีหลีพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆหมานเด้อหอยเวนิเด้อครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องถ้าเสา
ใส่หามไม่ม่านขายหรอบอก อันนี้ร่วงกันเลย
ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้ผู้หรือแม่ลูก แม่บ่โอ้ยแม่สาวหน่อยพี่น้องงามงามสีสันตนโตเปิดเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ก็27แม่สาวงามเนี่ยพี่น้องแม่สาวหน่อยงามงามเลยแข้งขาตนโต สีสันสีดอกเหล้างามงามพี่น้อง27เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง งามแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง27เบิ่งถ่ายเพิ่นลูกมีเรามีก่อดิพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะสีสันเพิ่นตนโตเพิ่น27มาจากไสลูก ฮะ บุรีรัมย์อุ้ยควายเพิ่นมาจากบุรีรัมย์พี่น้อง หูพ่อเพิ่นบ่ลูกนี่
ข้าเน็ตมันว่าแต่พี่นี่บ่หาวบ่ยัง
ปังป้าปังนี่ป้าปังแปดริ้วนี่โอ้ยลูกป้าปังพี่น้องลูกป้าปังแปดริ้ว27ได้เพิ่นเปิดไว้ลูกไม่เราไม่ก่อพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรในลูก
066
066
127
127
5166
5166โอเคเพิ่นมาจากบุรีรัมย์พี่น้อง27เพิ่นเปิดไว้ลูกพ่อดังป้าปังแปดริ้ว ต่อรองเอา อุ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเด้อลูก เอามาเบิงของหอยเต้ยหรือหอยแจกบาทนี่
แก๊สครับ
แจกว่าสั่นหอยแจกบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนโดนจักไปใส่มาใส่
ครับบ่ได้มาหลายนะ
โตยาวแท้อาลาดเลยเนาะ
ครับผม
สูง130ตัวไหนหอยเต้ยหอยแจก
บ้าน 137 38
137บวก138เบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องบักพร้าวตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยเบิ่งตาเพิ่นพี่น้อง อุ้ยสู่กล้องขนาดแข้งขาใหญ่บักพร้าวใหญ่เบิ่งบักพร้าวเพิ่น บักพร้าวกว้างขนาดพี่น้อง ท้องบ่
แยกลูกครับ
แยกลูกมาพี่น้องเปิดเท่าใดบาทนี่
40,000
40,000พี่น้องแยกลูกมาเปิดเพิ่นเปิดไว้40,000แม่ใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะน้ำเลี้ยงดีอุ้ยสุดยอดสุดยอด40,000หอยแจ็คเพิ่นใดมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องหอยแจ็คบ้านร่องน้ำขุ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยแจ็ค
061
061 157
157 2706
2706โอเคหอยแจ็คบ้านร่องน้ำขุ่นตะการพืชผลอุบลราชธานีได้แม่บักใหญ่ราคาถูกๆพี่น้อง40,000เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจกับฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องพูดอ่ะใหญ่งามงาวสุดยอดสุดยอดเอา มันหมานเด้อหอยแจ็คขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยมาเบิ่งสี เหลืองๆนี่ของผู้ใดเนาะครับนี่
กันนี่แหละค่ะ
บ่ของหอยนี่เนาะ
จ้ะ
อ้ายมาเบิ่งควายสีเหลืองพี่น้องสีทองอารามลูกนั่นบ่แม่เพิ่น
แม่น
โอ้แม่ลูกอันเพิ่นแม่หรือผู้นี่
ลูกแม่ลูกแม่
แม่เนาะ
แม่ก็ทับแล้ว
โอ้แม่กระทับแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่ลูกเพิ่นมันคือเหลืองคักเหลืองแน่ที่พี่น้องปานเอาสีมาย้อมเอาขี้หมิ่นพ่อใส่ <laughs> แต่ว่าเหลืองอีหลีเนาะปาดเบิ่งสีเพิ่นไกลๆพี่น้อง เหลืองขนาดแม่ได้พี่น้องนี่โตแม่ขนาดเกลือขี้ตมมาได้นี่ยังเหลืองอยู่ นั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นทับแล้ว
ทับแล้วจ้ะได้2
อู
เดือ้น
ได้2 เดือนแล้วพี่น้องแม่บ้านๆลูกสาวงามพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่
เปิดไว้27จ้ะ
2 โตเศร้าเจ็ดสามหัวใจในท้องอีกปาด27,000พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
จ้ะ จ้ะ จากกัน กาฬสินธุ์ค่ะกมลาไสย้
อู ยกำมะลาไสกาฬสินธุ์ จากลำน้ำเปล่ากาฬสินธุ์โอ้ยควายลำน้ำเปล่าตัวสีนี่พี่น้อง
จ้ะ
<laughs> จากลำน้ำเปล่าเลยก็กำมะลาไสมันก็ติดแม่น้ำเปล่าเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคเลย27 ปาดแทบว่าน่าเชื่อพี่น้องได้มาเท่านี้บ่มีอีกบ่ตัวผู้เท่าไหร่
จ้ะ ตัวแม่ค่ะ
โอ้ยแม่คือกัน <laughs> โอ้ยหลงอีกล่ะเปิดเท่าไหร่แม่สาวน้อยนี่
เปิดไว้21ค่ะ
21แม่สาวดิพี่น้องแม่สาว สาวบ่แม่นสาวน้อยพ่อผสมแล้วเด้นี่พี่น้อง
จ้ะ
แม่มันบ้านพ่อผสมแล้ว
ค่ะ
21ว้ายพี่น้องราคาควายจากกาฬสินธุ์21เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยน่าสนใจน่าสนใจโดยเฉพาะโคมนี่พี่น้องแล้วก็แม่ท้องแล้ว3หัวใจ
จ้ะ
27,000 อุ้ยพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
จ้ะ ลูกเหลืองอุ้ยลุย 087ค่ะ
087
2256
2256
256ค่ะ
256เพิ่นมาจากลำน้ำเปล่าเลยพี่น้องกำมะลาไสยกาฬสินธุ์2127อุ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองเพิ่นได้ราคาพอต่อรองน่าสนใจดีขอบคุณหลายๆมันครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผมครับผม
จ้ะ
อย่างต่อพี่น้องอุ้ยงามของเพิ่นสีนะพี่น้องเหลืองอุยหุยเลยพุ่นอ่ะสีงาม อย่างมาทางพี่น้องอุ้ยมาเบิ่ง เพิ่นกำลังคุยกันอยู่พี่น้อง หลักทายของเพิ่นก่อนพี่น้องขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับผม
ครับผม
อัน ตัวใดแม่ลูกนี่บ่แม่ลูก
ตัวนี้แม่มัน
แม่มัน
ตัวนี้เอื้อ
ตัวนี้เอื้อย
ลูกกกมัน
ลูกกกตัวนี้ลูกหลาโอ้อันนี้แม่เนาะ
น้องมัน ครับแม่
อุ้ยคือมาโผดที่ลูกตัวนี้
จบกล้วย
เนาะจบอีหลีงามอีหลีตัวนี้พี่น้องต้นโตดีดีเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง
ก็จบงาม โตหนังดีเนื้อดีขนดี
แข้งขาเนาะแข้งขาดีเบิดพี่น้อง
แข้งขาดีเล็บดีเบิด
เนาะดีเบิดแต่ว่างามเด้อพี่น้องนี่
ประกันสมขอให้พร้อม
ประกันเบิดทุกอย่างแต่ว่า งามพี่น้องควายแม่สาวน้อยตัวนี้งามงามพี่น้องต้นโตดีดีเสียดายบ่ได้ถ่ายทั้งหลังเพิ่นแต่ว่าหน้างามหน้าสวย
ท้ายก็งาม
ต้นโตดี
ท้ายงาม
เบิ่งหลังเพิ่นหลังก็งามท้ายก็งามเพิ่นว่า อันนี้ก็ น้องสาว
น้องไส้
น้องชายพี่น้องน้องชายโอ้เบิ่งก้นเพิ่นพี่น้อง
ครับ ครับก้นเพื่อ
ก้นตันเป็นบักนาวตัดพี่น้องลูกชายเพิ่น
ก้น ก้นคือกันวัตถุโตนะ
เนาะก้นตันเบิดสุโตเพิ่นว่านั่นแม่เพิ่น
แม่มัน
บุ้ยวงเขาแม่เพิ่นพี่น้อง
ค่อยลูกสอง
ลูกสองนี่เนาะ1 2ในท้องเพิ่นสิมีอีกเด้เพราะว่าไล่กันเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ แม่ครับ
เปิดเป็นชุดเท่าไหร่นี่
เป็นสูตร60,000ครับ
อุ้ยพี่น้องราคาควายชุดนี่ 60,000ป้าโตเพิ่นมาจากไสฮึ
ครับ มาจากปทุมราชครับ
ปทุมราชวงศา
ครับ
อำนาจเจริญ
ครับ
ชุดนี้60,000แม่ลูก ลูกหนึ่งลูกสอง
ลูกว่านางสาวไทยนี่
เนาะงามอยู่งามของเพิ่นอีหลีลูกสาวเพิ่นพี่น้อง60,000
ลูกสาว ครับ
บาทนี่พี่น้องลูกชายก็งาม
ลูกชายก็งาม
ก้นตันดีดีพี่น้อง
ลูกเบิ้ม
นี่แม่เพิ่นโอ้ลูกเบิ้มบ่นี่
ลูกเบิ้มใช่
ปาดเบิ้มพันล้านนี่พี่น้อง ลูกสาวงามแม่ใหญ่แม่สวย ให้ลูกดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องโอ้สุดยอด60,000บาท
ให้ลูกดี หน้าตาดีงาม
ปทุมราชวงศาได้มา
หลังแหวนดีกล้วย
เนาะเบิ่งถ่ายลูกชายเพิ่นเป็นตอนซ่อนถ่ายเพิ่นตันคือลูกสาวกับตันคือกันเพิ่นว่า
ครับ สาวกษัตริย์
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ครับ081
081
072
072
4022
4022ย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ครับ
60,000ผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาชุดนี้
ครับ ครับ
เอาไป เข้าข้อเข้าค่ายสบายเลยพี่น้องเนาะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผม บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะปิดคลิปกับควายชุดบักใหญ่นี่พี่น้อง60,000 บาทผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ